ดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ เช้านี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ อ่า Yamaha PSR เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับผม อ่าครับสวยๆ งามๆ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คอหมอลำนิยมใช้กันมากเลยนะครับ รุ่นนี้ จอใหญ่นะครับ จอสีมีระบบไมค์นะครับ พร้อมเสียงแซมและจังหวะนะครับ สภาพให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องนี้เครื่องมือสองนะครับ ข้างหลังสวยครับ ไม่มีริ้วมีรอยอะไรเลยนะฮะ นะฮะ ตัวนี้นะครับ เครื่องใช้บ้านๆนะครับผมเหมือนกันนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวก็ ลองเปิดดูนะฮะ เปิดให้เห็นกันจะๆครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับผม นี่ ครับสวยงาม นะครับ นะครับผม เสียงแซมนะครับ นะครับ ชุดกองชุดอะไรครบหมดนะครับ จังหวะ นะครับมีให้หมดนะครับ มีระบบ control knob กับปุ่ม Assign นะครับสำหรับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ จอภาพจะใหญ่กว่า เก้าห้าศูนย์ นะครับ เป็นที่นิยมมากเลยนะครับผม ครับสนนราคาก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ ก็ สองปลายๆนะครับสองปลายๆนะครับมีขาตั้งมีกระเป๋าให้นะครับผม แถมไปให้เลยนะฮะสำหรับเซตนี้นะครับ Yamaha PSR S เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ครับ ครับอันนี้ก็เสียงแซมนะครับลงไว้ให้หกปุ่มหมดแล้วนะฮะ สำหรับเจ้า Yamaha PSR S เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ สวยงามครับเครื่องนี้นะฮะพร้อมใช้เลยนะครับผม เคลือบกันรอยให้อย่างดีเลยนะครับนี่ครับสำหรับมุมนี้นะฮะมีกันรอยให้ นะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยๆงามๆพร้อมใช้นะครับสนใจติดต่อ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี หรือจะเข้าชมเพจ Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีก็ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ครับยินดีพร้อมรับใช้ให้บริการส่งทั่วไทยครับ สินค้าได้รับแน่นอนครับผม นะซื้อที่ผมสบายใจได้รับสินค้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า รับรองได้เลยครับผมพร้อมเสียงแซมจังหวะ กระเป๋าขาตั้งนะครับ สนใจกิ้งกลางเข้ามาครับสำหรับ Yamaha PSR S เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ครับสวัสดีครับ